สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน วันนี้เป็นตอนที่อยากให้ทุกคนฟังด้วยหัวใจจริง ๆ นะคะ หัวข้อของเราคือ พระเจ้าทรงเห็นสิ่งอันทรงเกียรติในตัวคุณ อาจารย์เคนคะ ฟังแค่ชื่อหัวข้อก็เหมือนพระเจ้ากำลังพูดกับเราโดยตรงเลยค่ะ
ใช่ครับลิซ่า ข้อพระคัมภีร์หลักอยู่ใน 1 ซามูเอล สิบหก ข้อ เจ็ด พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ ข้อนี้เป็นกุญแจสำคัญมาก เพราะมันเปิดให้เราเห็นว่าสายตาของพระเจ้าไม่เหมือนสายตาของมนุษย์เลย
ถ้าพูดถึงข้อนี้ตัวอย่างแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือดาวิดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพดาวิดในตอนนั้น เขาเป็นแค่เด็กเลี้ยงแกะ ใช้ชีวิตธรรมดาอยู่หลังบ้าน ไม่มีใครคาดหวังอะไร ในสายตามนุษย์ เขาเป็นแค่วัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเห็นกษัตริย์ ทรงเห็นชื่อของเขาจะถูกกล่าวถึงด้วยเกียรติ และแม้แต่พระเยซูยังถูกเรียกว่าบุตรของดาวิด
อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากคือโมเสส ช่วงหนึ่งชีวิตเขาดูเหมือนจบแล้วจริง ๆ นะคะ
จริงครับ โมเสสอยู่ในถิ่นทุรกันดาร มีครอบครัว มีงานเลี้ยงแกะ อาจคิดว่าชีวิตคงเป็นแบบนี้ไปจนแก่ แต่พระเจ้าเห็น ทะเลแดงแยกออก กองทัพอียิปต์พ่ายแพ้ ผู้นำที่พาชนชาติออกจากการเป็นทาส พระเจ้าทรงเห็นสิ่งที่โมเสสและคนรอบข้างยังไม่เห็นเลย
อาจารย์คะ เรื่องนี้มันใกล้ตัวมาก เพราะหลายคนฟังอยู่ตอนนี้ อาจเคยเป็นคนที่ถูกมองข้ามค่ะ
ใช่ครับ มีตัวอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก เด็กชายคนหนึ่ง ไม่มีใครอยากรับเข้าทีม ผอม อ่อนแอ เติบโตมาพร้อมปมด้อย ผู้ติดอ่างจนถูกล้อเลียน แต่วันนี้เขายืนเทศนาต่อหน้าคนนับหมื่น และถูกเชิญไปสอนทั่วโลก ในวันแรก ๆ เขาเองก็ไม่เคยจินตนาการได้เลยว่า พระเจ้าทรงเห็นอะไรในตัวเขา
เหมือนพระเจ้าทรงเรียกคนไม่ใช่ตามสภาพที่เป็นอยู่ แต่ตามสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นล่วงหน้าเลยนะคะ
ถูกต้องมากครับ ดูอย่างกิเดโอน กลัวและซ่อนตัว แต่พระเจ้าตรัสเรียกว่านักรบผู้เก่งกล้า ดาวิดเด็กเลี้ยงแกะ แต่พระเจ้าทรงเจิมเป็นกษัตริย์ โมเสสคนที่ถูกลืม แต่พระเจ้าทรงเรียกให้เป็นผู้นำ พระเจ้าเรียกคุณไม่ใช่ตามสภาพปัจจุบัน แต่ตามพระประสงค์ในอนาคต
ฟังมาถึงตรงนี้เหมือนพระเจ้ากำลังพูดกับผู้ฟังโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้พระเจ้าทรงมองข้ามคำพูดของคน มองข้ามความล้มเหลว มองข้ามปมด้อย แต่ทรงมองลึกถึงหัวใจของคุณ และพระองค์ตรัสว่า เรามองเห็นสิ่งอันทรงเกียรติในตัวเจ้า พระองค์มีความฝันเพื่อคุณที่ใหญ่กว่าสิ่งที่คุณเคยคิดซะอีก
อาจารย์คะ ถ้าผู้ฟังอยากเริ่มต้นใหม่จากความจริงนี้ควรทำอย่างไรดีคะ
ผมอยากเชิญชวนว่าวันนี้เลิกนิยามตัวเองจากคำพูดของคน เลิกตัดสินอนาคตจากอดีต และเริ่มเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทรงเห็น เพราะพระเจ้าทรงเห็นสิ่งอันทรงเกียรติในตัวคุณเสมอ ขออธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงมองลึกถึงหัวใจของเรา ไม่ใช่ตามที่มนุษย์เห็น ขอให้เรามองตนเองผ่านสายพระเนตรของพระองค์ และดำเนินชีวิตตามความฝันที่พระองค์ทรงวางไว้ในเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ขอบคุณอาจารย์เคนมากนะคะสำหรับตอนนี้ที่หนุนใจมากจริงๆค่ะ ขอฝากทุกคนไว้ด้วยประโยคนี้ค่ะ พระเจ้าทรงเห็นสิ่งอันทรงเกียรติในตัวคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน สวัสดีค่ะ